สมัยก่อนนะที่เป็นพวกสมัยก่อน แต่ก็สร้าง ไม่ได้ ก็เลยก็จะเย่ขาย แต่ว่า
อ๋อใช่
เห็นไหมที่ลิงเยอะๆที่เราไปกันนะลิงเยอะ
คล้ายๆกัน
นักท่องเที่ยว ที่เราจะ
ๆซัมเมอร์
โอ้ อธิษฐานก่อนเปล่า
โยนให้มันตรงเล็งนี่ ให้ลงไหน
โอ้โอ้ เสียดายมาก
ต้องโยนให้ลงตรงนั้นเหรอ
ใช่มันยาก เขาขออันนึงหน่อยสิ
โอ้โอ้
ขออันนึงหน่อยค่ะ ใจไกลกันนะป๊าป๊า
โอ้โห ยาก
ยากอ่ะ
ยากเลยพี่จะบอกแล้วไงยากมาก
นะ อะไรนะ เดี๋ยวให้แม่โยนก่อนให้แม่โยนลงมา
ไม่โยน
โอ้ย เอ้า
มันยากอะมันเป็นแบบเอ็มยากจังเลย
โอ้โห เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เสียดายมาก
ใช่บอยโยน
โอ้โห